สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดในลัคนากุมภ์ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะใช้ราศีกุมภ์รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์เบื้องต้นก่อนนะ และแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเสริมเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะ ดาวประจำตัวของคุณค่ะ นั่นก็คือดาวพระราหูจะย้ายราศีแล้วค่ะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอให้คุณอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ จุดพลิกชีวิตของคุณใกล้จะเดินทางมาถึงแล้วค่ะ แต่กว่าที่ดาวจะย้ายนะ นั่นก็เป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมเนาะ ดังนั้นค่ะชาวกุมภ์ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะ ชีวิตของคุณก็อาจจะยังมีอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของความวุ่นวายใจที่จะเข้ามารบกวนคุณค่ะ และเดือนนี้นะจากรูปดวงนะ เราจะมองเห็นค่ะว่าคุณมีดาวอังคาร ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวเสาร์นะ มีถึงสามดวงเลย โคจรเป็นวินาศอยู่ในดวงชะตาของคุณ ดังนั้นนะชาวกุมภ์ คุณอาจจะต้องไปเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ บางคนก็ผู้ใหญ่ในบ้าน คนในบ้านเกิดความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรือว่าที่อยู่อาศัยของคุณมีปัญหานะคะ เกิดปัญหาให้ต้องซ่อมแซมแก้ไขนะบางครั้งบางคราวอาจจะเกิดความผิดใจกันกับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกเบื่อหน่ายกับบรรยากาศรอบตัวกับคนรอบข้างก็ได้ แต่เอาละค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดาวศุกร์เขาจะอยู่ในราศีมังกรค่ะ ดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของความสุขความรักการเงินนะคะ ดังนั้นอีกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายออกนะคะ ความสุขสมหวังนะ การเงินการทองต่างๆก็เริ่มที่จะหลั่งไหลกลับมาสู่ตัวคุณมากขึ้นค่ะ อดใจรอค่ะ หนึ่งเมษายนนะ ดาวศุกร์จะย้ายทับลัคนาราศีเกิดของคุณนะ ทำให้คุณจะมีความสุขกายสุขใจสบายใจมากขึ้น ผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ หลายๆคนจะได้รับความรักจากผู้คนรอบตัวมากขึ้น พูดแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าดวงของคุณในเดือนมีนาคมนี้จะไม่ดีไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวกุมภ์ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะ แม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่า ก่อน สิบห้า มีนาคมนะดวงชะตาวาสนาคุณสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะมีดาวอาทิตย์นะคะ ดาวคู่มิตรใหญ่ของดาวพฤหัสนะ ก็จะเข้ามาโคจรร่วมกันนะ อยู่ในลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ ก็จะส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับที่ชาวกุมนะ คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่ะ หรือบางครั้งบางคราวแปลว่าคุณจะได้ไปเจอกับกัลยาณมิตรนะคะ ได้ไปเจอคนที่เขามีจิตใจที่ดี เจอคนที่จริงใจเข้ามาคบหาสมาคมด้วยนะ และบางคนคุณมีโอกาสจะได้เจอคนรัก เจอคู่ครอง เจอคนที่ถูกใจก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ หลัง สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณ และยังมีมาตรฐานที่เป็นอุจจาวิราชด้วยนะคะ แปลว่าชาวลัคนาราศีกุมนะ คุณมีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนใหญ่ทางการเงิน ร่วมกับหุ้นส่วนนะคะ หรือได้เงินก้อนใหญ่ร่วมกับคนรักคู่ครองนะคะ หรือนะคะอาจจะได้รับผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง จากการที่ได้ไปลงทุนมาก่อนหน้า การที่เราไปร่วมมือทำอะไรสักอย่างกับคนอื่นก็ได้นะคะ บางครั้งบางคราวหมายถึงนะ คุณจะได้เงินได้ทองได้ของมีค่า จากเพศตรงข้ามจากแฟนก็ได้ค่ะ หลายคนจะโชคดีมากเลยค่ะ ด้วยความที่ดวงดาวได้เกณฑ์กัน จะได้เงินได้ทองได้โชคจากคนรักจากคู่สัญญา และไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายออกจากตำแหน่งที่ไม่มีกำลังนะคะ ก็ถือว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมจะเกิดจุดที่พลิกผันในชีวิตค่ะ ชีวิตของคุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่พุ่งทะยานขึ้นไปแล้วนะคะ จะมีพลังกายมีพลังใจมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ แปด เมษายน ดาวพฤหัสก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนการเงินของคุณค่ะทำให้นะคะ ทั้งดาวราหูที่ย้ายออกจากการเป็นนิจนะคะ มีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมบอกเลยค่ะว่า คุณจะมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น การเงินการทองจะคล่องมือนะคะ หรืออะไรก็ตามนะที่คุณเคยติดขัดนะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินต่างๆ ดวงดาวใหญ่ย้ายนะคะ ทำให้คุณจะเริ่มหาทางออกเจอ ดาวโชคลาภโคจรเข้าสู่เรือนการเงินค่ะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเกินกว่าที่คาดฝันเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ในด้านการงานดาวการงานของคุณยังโคจรเป็นวินาศนะคะ อยู่กับดาวเสาร์นะคะ ดังนั้นนะชาวกุมสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในช่วงนี้คือการที่ต้องไปขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือการงานของคุณจะเกิดความเสียหายได้ง่ายกว่าปกติค่ะ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะ การมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน และดาวอังคารที่โคจรเป็นวินาศนะคะ บางครั้งบางคราวก็อาจจะหมายถึงตัวเรานี่ล่ะค่ะ ขี้เกียจทำงานเบื่องานที่ทำก็ได้นะคะ รู้สึกอยากจะลาออก รู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ อดใจรอก่อนค่ะ เดี๋ยวรอดวงดีก่อนแล้วค่อยหางานใหม่กันนะคะ ชาวกุมภ์ แต่ก็จะยกเว้นนะคะ ในคนที่ทำงานออนไลน์นะ งานต่างประเทศ งานต่างแดน งานทางไกล งานเบื้องหลังนะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัตถุมงคลนะคะ ดาวไปอยู่ในวินาศเนาะ ตรงนี้ถือว่างานของคุณจะไปได้ดีมาก ทำแล้วรุ่งค่ะ ทำแล้วได้เงินได้ทองกลับคืนมา แต่ถ้าเรานะเป็นคนทำงานประจำทั่วไปนะ เป็นคนที่ทำมาค้าขายโดยสุจริตก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เดือนนี้นะคะ มีนาคม กว่าจะทำอะไรสำเร็จได้นะ คุณต้องเอ่อเอาความสู้ไม่ถอย เอาความเหนื่อยเข้าแลกค่ะ คุณถึงจะได้ผลสำเร็จตอบแทนกลับคืนมานะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ สำหรับในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมีนาคมนะคะ ดาวการเงินของคุณนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสจะได้แสงจากดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ก็แปลว่าชาวกุมนะ คุณมีโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของลาภผลนะคะบางคนจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโตนะคะ การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวมากขึ้นค่ะ ใครก็ตามนะที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าการเงินมันติดขัดมันมีปัญหานะคะ ช่วงที่ดาวอาทิตย์กุมกับดาวพฤหัสเนี่ยก็เรียกว่าสภาพคล่องทางการเงินเราจะดีมากขึ้นนะคะ หรือตัวคุณเองจะได้พบช่องทางในการที่จะหาเงินหาทองได้ง่ายมากกว่าเดิม หลายคนจะได้เงินได้ของมีค่านะจากแฟนจากคนรักหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้ แต่เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ เดือนนี้นะ ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในราศีมังกรค่ะ โคจรร่วมกับดาวเสาร์ ดังนั้นนะคะ หลายๆคนนะ ศุกร์เป็นวินาศนะ คุณก็อาจจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน เกี่ยวกับเรื่องของรถครอบครัวเยอะมากเหมือนกันนะคะ หรือบางครั้งบางคราวนะ ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อยู่ๆก็พังนะ คุณก็ต้องเสียเงินไปซ่อมก็ได้ ภาพรวมการเงินดีค่ะชาวกุม แต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ สำหรับในเดือนมีนาคม ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวคู่ครองกุมลัคนาอยู่ค่ะ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วงต้องกังวลนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกชะตา ถูกใจนะคะ หรือคู่ไหนที่อาจจะมีความห่างเหินกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนถือว่าคุณจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จะได้อยู่ร่วมกันมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่หลัง สิบห้า มีนาคมนะคะ ใครที่มีแฟนนะ แฟนของคุณจะมุ่งมั่นหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษค่ะ ใดๆก็ตามนะ อย่างที่แม่หมอบอกเอาไว้ว่าดาวศุกร์เดือนนี้ไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์นะ ดังนั้นในบางคนก็จะหมายความว่าคุณกำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าได้คบหากันนะ ช่วงนี้ก็ต้องทำตัวหลบๆซ่อนๆไม่เปิดเผย ซึ่งมันก็จะส่งผลในเรื่องของความอึดอัดใจ น้อยใจเกิดขึ้นได้กับตัวคุณนะคะ ในด้านสุขภาพ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทาง จากการใช้รถใช้ถนนนะคะ อย่าลืมว่าคุณมีดาวอังคารคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ โคจรร่วมกันอยู่ในวินาศค่ะ บางทีก็จะเป็นเรื่องของรถรานะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยเกิดการเสียหายนะคะ ต้องซ่อมแซมก็ได้ แบตเตอรี่หมดอะไรแบบนี้นะคะ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คนกุมภ์อย่าลืมทำประกันหรือว่าไปต่อทะเบียนต่อพรบรถกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะคะ โดยเฉพาะช่วงหัวเข่าข้อเท้านะ ที่อาจจะพลิกได้นะ หรือว่าถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ บางคนในช่วงนี้อาจจะถึงขั้นได้ผ่าแผลหรือว่าได้เย็บแผลกันเลยนะคะในส่วนวันที่ดวงคุณอาจจะซวยหน่อยนะคะ หรือต้องไปเจอกับคนที่เราไม่ถูกชะตา จะได้แก่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ สี่ถ้วย Temperance และ เจ็ด เหรียญนะคะเอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ เปิดใบแรกมาคุณได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าในช่วงนี้คุณรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างค่ะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะ รู้สึกเซ็ง รู้สึกไม่ enjoy กับสิ่งรอบตัว หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างใจที่เราอยากให้เป็น อะไรก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะและไพ่ใบต่อมาคือ Temperance ค่ะ เป็นไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ แปลว่าไพ่กำลังให้คำแนะนำนะคะว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์นะ คุณต้องพยายามหาความสมดุลให้กับตัวเอง หาความพอดีพอเหมาะนะคะ ไพ่สี่ถ้วยใบแรกเนี่ย พอมันเปิดขึ้นมาบางทีมันเป็นเรื่องของการที่เราคิดถึงอดีตจมกับอดีตเสียดายกับสิ่งที่มันพลาดไปนะ ซึ่งมันแก้ไขไม่ได้แล้ว ทำให้คุณลืมมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่หยิบยื่นเข้ามาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ดังนั้นค่ะคุณก็ต้องปรับสมดุลให้กับตัวเอง อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่เข้าที่เข้าทางก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข ขยับขยายให้มันลงตัวมากขึ้นค่ะ หรือว่าในบางคนนะคะ บางทีไพ่ Temperance เข้ามานะ ก็อาจจะแปลได้ค่ะว่าช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะได้ย้ายบ้าน ได้เปลี่ยนที่ทำงาน หรือว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตคุณก็ได้ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับดาวพระราหูค่ะ ที่จะย้ายออกจากเรือนพันธุของคุณในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็แปลว่าชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ มาถึงจุดที่จะพลิกผันได้แล้ว จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้แล้วนะคะ จากที่เคยไม่มีคุณจะมั่งมีได้ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ซึ่งก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเราแปลตรงๆตามหน้าไพ่แปลว่าตัวเจ้าชะตานะคะ มุมานะในการสร้างงานสร้างเงินค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะทำได้นะคะ อย่ากลัวอย่ากังวล ถ้าใครที่กำลังอยากจะศึกษาในเรื่องของการลงทุน อยากจะเอาเงินไปลงทุนให้มันงอกเงยกลับมานะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังวางแผนในเรื่องของการที่จะสร้างหนทางใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพการหารายได้ต่างๆนะคะ ไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะทำได้เลยค่ะ และคุณจะทำได้สำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้ นอกจากนี้นะคะ ใครก็ตามที่คุณอาจจะกำลังรอข่าวสารเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็แปลว่าการเงินจะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็จะมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อะไรก็ตามที่คุณเคยลงทุนลงแรงเอาไว้นะคะ ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวดอกผลได้กำไรกลับคืนมาแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์ กดแชร์ กดดูคลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ